พูอมแดงๆ แบบลุคขี้เล่นแล้วดูคุณหนูเอาแต่ใจ
ทา
ต่อมา 04 Mean Girl โทนชมพูกะปิสาว cool tone ก็คือต้องจดเลยค่ะทาออกมาแล้วน่ารักเวอร์ ต่อมา 05 Bestie Booking สีนี้ไม่เคาะไม่ได้เป็นชมพูอมพีชทาแล้วหน้า soft ดูละมุน ต่อมา 06 Afternoon Playlist เป็นโทนแดงตุ่นติดชมพูนิดๆ แดงกำลังดีสีนี้ก็สวย 07 Peach Season โทนส้มที่รอคอยเป็นส้มพีชสว่าง ไม่มีคำบรรยายค่ะ นอกจากคำว่าสวยมาก ต่อกันที่ 08 สี Soft Crimson เป็นแดงตุ่นน้ำตาลที่ถูกต้องทาและอารมณ์ลูกคุณหนูเอาแต่ใจขี้เล่นซุกซน09 สี High and Seek สีนี้เป็นโทนชมพูอมม่วง เป็นโทนที่ทาออกมาแล้วไม่แก่เลยเฮ้ยสีนี้เชียร์นะ สีสุดท้ายเบอร์ 10 Big Brio สีน้ำตาลส้มอิฐโอ้โห สีนี้จุงใจมากเก Gala ทำเรื่องแล้วเนี่ย
เลย3สีที่ซีชอบเบอร์ 01นะคะ เป็นนูดน้ำตาลตุ่นแบบเป็นสียอดฮิต แล้วเขาก็พัฒนามาจากรุ่นแท่งสีน้ำเงินส่วนอันนี้เบอร์ 02 เป็นแดงก่ำๆแบบโอ้โดนใจแม่สีสุดท้ายเป็นสีที่ซีทาอยู่เบอร์ 10 นะคะ เป็นน้ำตาลส้มอิฐแบบสวยมาก ตามต่อค่ะลูกสาว tint เนื้อ oil finish matte สีสวยชัดทาแล้วเบาสบายปากราคาน่ารักจับต้องได้เหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวแปะพิกัดลิงก์ไว้ให้แกไปตาม10สีเอาไงเหมาเลย